เที่ยวกลับสายน้ำเนาะพี่เนาะ
ครับล่องน้ำแดงครับสาม
เที่ยว กลับสายน้ำ
ปีวราครับ ถามออกมาแล้วก็ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นประเภทสามสิบใบพายรอบรองชนะเลิศครับใครได้ชนะเลิศได้เข้าไปชิงครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสาวน้อยปีเวลาครับดูที่ว่าสาวน้อยจะโตเป็นสาวใหญ่หรือไม่ในเมื่ออยู่ร่องน้ำแดงฝั่งนี้แต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินคือฝั่งกระโดนครับในนามว่าหงฟ้าหงฟ้ามหาราชครับดูที่ว่าหงฟ้ามหาราชจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเที่ยวแรกนั้นหงฟ้ามหาราชเริ่มตะกุยตะกายพายแรงแซงหนีแต่ว่าสาวน้อยสาวน้อยปีเวลาครับเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายไล่ตะคุบแต่ว่าจะตะคุบได้หรือไม่ได้
เพราะว่าร่องน้ำนะบางทีมันแปลกนะครับขออยู่ร่องน้ำแดงกับพายดีพอไปอยู่ร่องน้ำน้ำเงินอาจจะพายไม่ดีก็ได้สาวน้อยปีวาบอกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นพอสาวน้อยปีวานั้นบอกเลยครับว่าตอนนี้อัดขึ้นมาแล้วในร่องน้ำแดงว่าไงครับหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเริ่มจะเปิดไปผายเต็มที่แล้วพอรู้ตัวนะครับว่าเขาบอกว่าร่องน้ำไม่ดีร่องน้ำไม่ดีกลัวครับกลัวแล้วหัวท้ายเปิดหัวท้ายเปิดระเบิดตะทองไล่ตามกันว่าสาวน้อยปีวราไล่ตามกันว่าไม่แน่แล้วจ้า
ไม่แน่นะครับเที่ยวแรกสาวน้อยปีวราบอกว่าอยู่ร่องน้ำเงินพลาดท่าเสียทีไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้จะแก้คืนได้หรือไม่จะทำให้เกิดน้ำสามหรือเที่ยวเที่ยวสามได้หรือไม่สาวน้อยปีวราเริ่มจะกอดกอดเอาไว้แต่ถ้าดูที่ว่าหงฟ้ามหาราชก็บอกว่าไม่กลัวตักไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีแล้วเว้ยต่างคนต่างจำต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างพายแล้วจ้า
แล้วต่างคนต่างไปสาวน้อยเที่ยวที่แล้วบอกว่าแพ้มานิดๆแต่เที่ยวนี้หงฟ้าหงฟ้าจะหนีสาวน้อยสาวน้อยตามแล้ว
เอาสาวน้อยจะตามทันหรือไม่ทันลงน้ำแดงสาวน้อยสาวน้อยเอาพระมาราชฉีกตัวนี้แล้วของพระมาราชละเมินฉีกตัวนี้เนี่ยสาวน้อยได้บีจือมาเกือบทันแล้วหนูเกือบทันแล้วหนูบีจือมาหนูเกือบทันแล้วหนูจ๋าไม่ทันจะแล้วข้าวเส้นชัย
เส้นชัย
ครับผลการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับร่องน้ำน้ำเงินครับหงฟ้ามหาราชเป็นฝ่ายชนะหงฟ้ามหาราชล่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่าย
โอ้